เรื่องราวของพระคณาจารย์ที่เราท่านมักจะเรียกกันติดปากว่าพระเกจิอาจารย์ ที่บรรดาสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายต่างให้การเคารพสักการะ หนึ่งในบรรดาคณาจารย์ที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างทั่วถึง และหากจะกล่าวถึงบรรดาคณาจารย์ในยุคนี้คงจะขาดไม่ได้ก็คือหลวงพ่อแล ทิตัพโพ แห่งวัดพระทรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งสาธุชนที่นับถือท่านมักจะกล่าวถึงท่านว่าเปรียบเสมือนพระเกจิอาจารย์เพชรน้ำเอกแห่งเพชรบุรี สิ่งที่ทำให้บรรดาสาธุชนให้ความเคารพท่านอย่างจริงจังนั้น เป็นเพราะปฏิปทาความเป็นมาของท่าน ซึ่งหลวงพ่อแลท่านได้สร้างสมมาตั้งแต่สมัยที่ท่านเริ่มเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยแต่เดิมหลวงพ่อแลท่านเป็นศิษย์วัดหนองไม้เหลือง
รถส้วมพระ
โดยท่านอาศัยอยู่กับหลวงพ่อเพลิง
แล้วการละลายต่างๆ หรือว่าการเขียนลาย
ด้วยการปรนนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิด
พระอุโบสถนั่น
ตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็กจนท่านอายุครบบวชหลวงพ่อเพลิงก็ได้บวชให้ท่าน
ก็ ยังไม่แน่ ตอนนี้พ่อ
ในพรรษาแรกของการเป็นพระภิกษุนั้น
ให้ไปยังไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
หลวงพ่อแลท่านไม่สนใจที่จะร่ำเรียนวิชาใดๆแม้แต่การสวดมนต์ภาวนาท่านก็ไม่สนใจ
มันเป็น ภายหลัง
จนในพรรษาที่สอง ท่านจึงหันมาเรียนการสวดมนต์จนสามารถสวดพิธีต่างๆทางพุทธศาสนาพอได้ แต่ท่านก็อยากที่จะลาสิกขาบท แต่ว่าบรรดาญาติโยมขอว่าให้ท่านได้อยู่ในผ้าเหลืองให้ครบสามพรรษา เป็นเหตุให้ท่านได้มีโอกาสเรียนและฝึกสวดปาติโมกข์ ท่านก็ฝึกฝนได้ไม่นานนักท่านก็สามารถฝึกสวดปาติโมกข์ได้อย่างคล่องแคล่ว ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีอยู่แล้ว ต่อมาท่านก็สนใจในการศึกษาพระปริยัติธรรม ท่านก็มีความพยายามที่จะเข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมที่ในเมือง ด้วยในสมัยก่อนนี้การเรียนพระปริยัติธรรมนั้นจะมีเพียงวัดใหญ่ๆบางวัดเท่านั้น เนื่องจากไม่ค่อยมีครูที่จะสอน เพราะการศึกษาในสมัยนั้นยังไม่ค่อยทั่วถึงนัก เมื่อท่านเรียนและสอบได้นักธรรมสมความตั้งใจแล้ว หลวงพ่อแลท่านก็ได้ออกปาฏิวาสไปหาหลวงพ่อทองสุขที่วัดตโนดหลวง ซึ่งสมัยนั้นท่านเป็นพระผู้ที่มีวิชาต่างๆรอบตัวมีชื่อเสียง หลวงพ่อแลท่านก็หวังที่จะได้ไปร่ำเรียนวิชาต่างๆไม่มากก็น้อยจากหลวงพ่อทองสุข เมื่อท่านได้เดินทางมาอยู่ที่วัดตโนดหลวงแห่งนี้ ท่านก็ได้ขอฝากตัวปรนนิบัติรับใช้หลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อทองสุขท่านก็เอ็นดูสงสารหลวงพ่อแล ท่านจึงได้ถ่ายทอดวิชาให้แก่หลวงพ่อแลด้วยความเมตตา ในขณะที่หลวงพ่อแลท่านอยู่กับหลวงพ่อทองสุขนั้น ก็ได้ติดตามหลวงพ่อทองสุขออกไปปาฏิวาสปีละสิบวัน ซึ่งหลวงพ่อทองสุขท่านก็จะเป็นผู้นำไป ครั้นเมื่อหลวงพ่อแลท่านเรียนวิชาไปได้พอสมควรแล้วท่านก็กราบลาอาจารย์เพื่อที่จะออกไปธุดงค์แสวงบุญ
พอออกจากปริวาสของวัดตนดหลวง เมื่อครบสิบวันแล้ว พ่อก็ออก ขึ้นเทียน ออกลูกมูล คุณพ่อ ท่านก็คุม นั่ง คุมอยู่ทั้งหลังๆพ่อก็แบกกรดเวียนโบสถ์สามรอบ เมื่อเวียนโบสถ์ สามรอบแล้วพ่อก็ออกไปเลย เดินธุดงค์เรื่อยไป มาเดินก็ พ่อก็ตัดไป ทางเมืองกาญ จะไปสุพรรณแต่ไปหลง ในเขตเมืองกาญ ที่กองพลเก้านั้น พ่อก็ออกไม่ถูกหลงอยู่สามวัน ก็อดข้าว สามวันฉันแต่น้ำ น้ำหมด ก็น้ำตามรอยวัว รอยวัวไม่มี ก็น้ำของตัวเอง จนออกมาได้ จน ไปสุพรรณได้ ไปมัตการ พระปาริไร ที่จังหวัดสุพรรณ ออกจากนั้น พ่อก็มุ่งไป จังหวัดสระบุรี เดินประมาณนานฟ้าจะถึงสระบุรี เป็นเดือนเลย
เรื่องราวระหว่างที่หลวงพ่อแลท่านได้ออกธุดงค์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป
ถึงสระบุรีแล้วจึง ขึ้นไปลพบุรี
ติดตามชมได้หลังจากพักกันสักครู่ครับ หลังจากที่หลวงพ่อแลท่านได้ศึกษาวิชาต่างๆจากหลวงพ่อทองสุขแห่งวัดตโนดหลวงแล้ว ท่านได้ออกธุดงค์รุกขมูลโดยที่ท่านตั้งใจที่จะไปทางจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ท่านก็ได้หลงทางไปอยู่ในเขตป่าที่แห้งแล้งไม่มีผู้คนบ้านเรือนและท่านก็หาทางออกไม่ได้ ท่านเล่าให้ฟังว่าขณะนั้นลำบากมาก ไม่มีอะไรฉันฉันเพียงแต่น้ำเท่านั้น ติดอยู่หลายวันจนน้ำหมดหาไม่ได้ก็ต้องฉันน้ำในตัวของอาตมาเอง
กลับมาเพชรบุรีเดิน กว่าจะถึงเพชรบุรีสมัยนั้น ประมาณสองเดือน จึงถึง คือญาติโยมเขานิมนต์ พักตำห้วยตำทางเขาจะทำบุญถวายอาหารแก่พ่อรุ่งขึ้น พ่อก็พักให้ญาติโยมเขา คือว่าอยู่ให้แค่คืนเดียว รุ่งขึ้นสี่โมงพ่อก็ถอนสดกรด เวลาแห้งแล้วพ่อก็พับทำเรียบร้อยแบกกรดต่อไปอีกลาญาติโยมก็ ก็ ญาติโยมเขาก็ ให้พรอาตมา ให้ เดินทางปลอดภัย พ่อก็ได้รับ พรจากญาติโยมผู้ที่ให้นั้น เดินทางเรื่อยมา พ่อก็ไม่เจอ สิงราราสัตว์อะไรทั้งหมด นะ ไปไม่มีไม่มีเจอเลย คือพ่อ ไปแสวงหาบุญอย่างเดียว ไม่ปรารถนาสิ่งอื่น
หลังจากที่ท่านกลับจากการธุดงค์ครั้งนั้นแล้วท่านก็ได้มาศึกษาที่วัดมหาธาตุ ในเรื่องของธรรมะเพิ่มเติม หลังจากนั้นท่านจึงคิดที่จะกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนเดิม ท่านก็ได้มาขออยู่กับหลวงพ่อสุขที่วัดพระทรง หลวงพ่อสุขเมื่อสอบถามความเป็นมาของหลวงพ่อแลแล้วท่านก็เกิดความเอ็นดูในความตั้งใจศึกษาอย่างแท้จริงของหลวงพ่อแลจึงได้รับหลวงพ่อแลเข้ามาอยู่ในวัดพระทรง หลวงพ่อแลท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระทรงได้เพียงสองปี หลวงพ่อสุขท่านก็มรณภาพไปด้วยสังขารอันสมควร ขณะนั้นหลวงพ่อยิ้มซึ่งเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่มีปฏิปทาดีและอยู่ที่วัดพระทรงมานาน อีกทั้งทางด้านวัยวุฒิแล้วท่านเหมาะสมที่จะเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อไป ท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดพระทรงต่อจากหลวงพ่อสุขในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงในวัดพระทรงนั้นหลวงพ่อแลท่านก็ได้พยายามศึกษาวิชาต่างๆมากมายที่ท่านเพียรพยายามค้นคว้า ท่านพยายามที่จะรวบรวมวิชาที่ท่านเรียนมาจากอาจารย์ต่างๆที่ท่านเลื่อมใส เพื่อหวังที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการโปรดสัตว์ช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งในสมัยนั้นยังห่างไกลความเจริญ การเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกรวมไปถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยที่หาหมอลำบาก ครั้งหนึ่งท่านได้ศึกษากับพระอาจารย์หลวงพ่อแช่มซึ่งถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งในสมัยนั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าวิชาต่างๆที่ได้จากหลวงพ่อแช่มนั้นถือว่าเป็นวิชาที่หาได้ยากมาก
หลวงพ่อแช่ม ท่านเป็นพระที่ มีโทโสแรง โมหะแรง ท่านเป็นพระตุ่มตาม ท่านไม่เคยจะปรามีลูกศิษย์ลูกหาหรอก แต่พ่อก็ใช้ความอดทน อยู่กับท่าน
จบจากหลวงพ่อแช่มมา ท่านก็ยังไม่หยุดการศึกษา ท่านคิดที่จะศึกษาต่อ บังเอิญท่านได้ยินชื่อเสียงของหลวงพ่อพระครูสันที่เขาวังจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านการสักยันต์ซึ่งสมัยก่อนนั้นชายไทยมีความนิยมในการสักยันต์ด้วยมีความเชื่อกันต่างๆนานา ท่านก็ตั้งใจที่จะไปเรียนแต่อนิจจังสังขารไม่เที่ยง พระครูสันท่านด่วนมรณภาพไปเสียก่อน แต่ท่านได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆทั้งหมดให้แก่ศิษย์เอกของท่านก็คือหลวงพ่อโมและหลวงพ่อจวบ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านลาสิกขาบทเป็นฆราวาสแล้วแต่ยังคงอยู่ที่วัดพระทรงกับหลวงพ่อแลเพื่อช่วยเหลือในด้านต่างๆอยู่ หลวงพ่อจวบหรือลุงจวบในปัจจุบันนั้น ท่านเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาทางด้านการสักยันต์โบราณซึ่งเป็นคุณค่าทางด้านศิลปะและประวัติศาสตร์ที่กำลังสูญหายไปจากปัจจุบัน อาจจะด้วยสมัยนี้นั้นเห็นว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่ในสมัยก่อนนั้นคือกิจอย่างหนึ่งที่พระสงฆ์ที่เป็นที่เคารพนับถือเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ที่สักยันต์ได้ หลังจากที่ท่านได้เรียนวิชาต่างๆเกี่ยวกับการสักยันต์มาจนจบแล้ว ท่านก็กลับวัดพระทรง และในปีพศสองพันห้าร้อยสี่หลวงพ่อแลท่านก็มีความตั้งใจที่จะสร้างกุฏิ ขณะนั้นท่านไม่ยอมจำวัดในกุฏิอื่นใด ท่านไปจำวัดตามใต้ต้นไม้ตามศาลาวัดศาลากลางบ้าน เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อแลจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้หลังจากพักโฆษณากันสักครู่เดียวครับ
ขอกราบอาราธนาครับหลวงพ่อครับด้านหลังที่หลวงพ่อได้ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
คือว่า อุโบสถหลังนี้ ตั้ง สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ได้ชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก ส่วนฝาผนังของโบสถ์อันนี้มือไปโดนไม่ได้ ปูนได้เสื่อมคุณภาพลงไป มือแตะต้องก็ร่วง นะ พอเห็นว่า อุโบสถหลังนี้ ได้ชำรุดไปมาก ก็ นึกคิดจะซ่อม แต่ก็ได้บอกลูกศิษย์ลูกหาของพ่อ ได้ลงมือ ซ่อม เมื่อวันที่สิบหกของเดือนเมษา ที่แล้วมา และต่อไปนี้ พ่อยังจะซ่อม พระประธานในโบสถ์อีก
เรื่องราวของหลวงพ่อแลแห่งวัดพระทรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีหลังจากที่หลวงพ่อแลท่านตั้งใจที่จะสร้างกุฏิแล้ว ท่านก็ไม่ยอมจำวัดในกุฏิอื่นใด จนกว่ากุฏิที่ท่านตั้งใจจะสร้าง ได้สร้างเสร็จ หลวงพ่อแลท่านได้ไปจำวัดตามใต้ต้นไม้และศาลากลางบ้านศาลากลางวัด ด้วยหวังที่จะบำเพ็ญภาวนาด้วยความสงบวิเวก แต่ไม่นานนักบรรดาชาวบ้านที่เดือดร้อนจากความเจ็บป่วย ก็ต่างเดินทางจุดตะเกียงเจ้าพายุมาหาท่าน ด้วยในสมัยนั้นไม่มียาหรือหมอที่จะหาได้สะดวก ท่านก็พอมีวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาพอที่จะช่วยเหลือบรรเทาโรคร้ายต่างๆไปได้ ตลอดเวลาที่ท่านจำวัดอยู่ตามร่มไม้ชายคานั้นท่านได้ช่วยเหลือบรรดาลูกเด็กเล็กแดงและชาวบ้านไว้มากมาย จนกลายเป็นที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือในตัวท่านมากยิ่งขึ้น แต่จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยเก้า กุฏิก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ท่านก็มิได้ลดละความพยายาม ท่านยังคงที่จะสร้างต่อไป และต่อมาไม่นานกุฏิของท่านก็สำเร็จด้วยเพราะบรรดาศิษย์ที่ท่านได้เลี้ยงไว้มากมาย ท่านเล่าให้ฟังว่าปีหนึ่งปีหนึ่งท่านจะรับศิษย์เพียงสิบหกคนเท่านั้น บางทีก็มีญาติโยมสนใจช่วยเหลือแต่ในที่สุดภาระต่างๆก็ต้องตกอยู่กับท่าน เพราะท่านไม่เพียงแต่ให้ที่อยู่ที่กินแก่บรรดาศิษย์เท่านั้นท่านยังส่งให้เรียนหนังสือ ศิษย์ของหลวงพ่อแลบางคนนั้นได้รับราชการระดับนายพันบางคนได้เป็นถึงนายแพทย์ทีเดียว แต่หลวงพ่อแลท่านก็ไม่เคยไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากศิษย์แต่ละคน ท่านหวังเพียงให้ศิษย์ของท่านได้ดีเท่านั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าบรรดาศิษย์ที่อยู่กับท่านนั้นจะต้องมีความประพฤติที่ดีตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ท่านจะให้ศิษย์ทุกคนฟังวิทยุธรรมะในตอนหกโมงเช้า หลังจากที่ฟังจบท่านจะเรียกไปสอบถามถึงเรื่องธรรมะในวิทยุ ใครตอบไม่ได้หรือไม่เข้าใจ ท่านก็จะอธิบายหรือเรียบเรียงให้กระจ่าง ยกตัวอย่างให้ฟังจนเข้าใจถึงจะให้ไปดำเนินกิจวัตรประจำวัน ทำให้บรรดาลูกศิษย์ของท่านได้ดีแทบทุกคนมากมาย ดังจะเห็นได้จากทุกวันที่สิบสองมีนาคม แม้แต่ในปีนี้ บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อแลจะมาชุมนุมฉลองพร้อมๆกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีในบุญคุณของหลวงพ่อแลทุกปี
พ่อเลี้ยงสมัยนั้นเลี้ยงลูกศิษย์มากสมัยนั้นพ่อก็ ดุมาก ก็เลี้ยงเขามาปีหนึ่งก็สิบหกคน ธรรมะก็พ่อ ให้ลูกศิษย์ที่พ่อเลี้ยงอยู่ในโอวาทก็ให้ทำ ฟังธรรมะศีลธรรมของทางวิทยุสถานี วิทยุเรื่อยมา พ่อก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา มาฟัง พระท่าน กรมกถาต่างๆให้ศิษย์ฟัง แล้วเมื่อเสร็จแล้วเมื่อจบแล้วพ่อก็ถามถ่ายความรู้ของลูกศิษย์ ถ้าลูกศิษย์คนไหน ติดขัด ไม่ได้ พ่อก็อธิบายข้อนั้นๆอธิบายให้ศิษย์ฟัง
แม้วันเวลาผ่านไป อายุที่สามารถเรียกได้ว่าวัยชราของท่าน ยังไม่คงเป็นอุปสรรคต่อการที่ท่านจะโปรดสัตว์ช่วยเหลือบรรดาญาติโยมสาธุชนที่เดือดร้อนต่างเดินทางมาหาท่านแบบล้นหลามทุกวัน แต่ท่านก็ไม่เคยปริปากบ่นหรือแม้แต่ละทิ้งการปฏิบัติของท่าน ท่านยังคงมีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสเอาไว้และในโอกาสนี้เอง ที่ทางรายการได้บันทึกเทปการให้พรจากหลวงพ่อแลวัดพระทรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พระเกจิอาจารย์ผู้เลืองนามของชาวเมืองเพชรมาให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้สดับรับฟังไปพร้อมๆกัน
ก็ขอ ขอราธนาพระศรีรัตนตรัย ช่วยบำรุงรักษา ลูกๆที่ได้ฟังจากคำของพ่ออันนี้ ลูกจะปรารถนา สิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จความปรารถนาของลูกที่ตั้งอกตั้งใจมาช่วยเหลือพ่อ เพื่อบำรุงพระอุโบสถที่ได้ชำรุดทรุดโทรมลงไปนั้นนี้ พ่อขอให้คุณศรีรัตนตรัยจงมาบันดาล ให้ลูกๆมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยมากๆให้สุขภาพของลูกแข็งแรง ยืนนาน ตลอดกาล และ ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ลูกและบุตรหลานของลูกทั้งหมด ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้า จะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสิ่งอันนั้น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้ จงคุ้มครอง ศิษยานุศิษย์ทั่วๆไป ขอความสุขความเจริญแก่ศิษยานุศิษย์ทุกๆคนนะลูกนะ ขอให้ลูกโชคดีมีชัยนะลูก จงโชคดีทะลุก
พ่อฮะ การบอกบอกเรื่องช่อฟ้าเลยนะถวายช่อฟ้าไอ้ช่อฟ้า
เดิมที่ตั้งแต่โบสถ์ทำมาก็ประมาณ อันนี้ก็สองร้อยปีกว่า ตั้งสมัย ปลายกรุงศรี แล้วชอบว่าอันนี้ ก็เก่าแก่มาตั้งแต่ทำโบสถ์มา